สวัสดีค่ะ คลิปนี้พบกับ Ping Jiratchaya อีกแล้วนะคะ วันนี้ปิงจะพามาดูตู้ปลาในห้องนอนของปิงนะคะเพื่อนๆ เป็นตู้ปลาขนาด 16 นิ้วนะคะ ระบบกองแขวนนะคะเพื่อนๆ ไฟตอนนี้ที่แรกว่าจะซื้อไฟจีนมายังไม่ได้ซื้อนะคะ ก็เลยเอาโคมไฟที่มีในห้องเอามาตั้งก่อนนะคะ กองก็ทำงานได้ดีเลยนะคะเพื่อนๆ ก็ยังไม่รู้นะคะว่าจะเลี้ยงปลาอะไร ส่วนไม้น้ำก็ เอามาจากอ่างปลาหน้าบ้านนะคะ ก็จะมีสาหร่ายเทปนะคะเพื่อนๆ แล้วก็สาหร่ายหางกระรอกนะคะ บัวอเมซอนนะคะ แล้วก็เฟิร์นรากดำนะคะ แล้วก็จะมีแพงพวยนะคะ ที่เก็บมาจาก สระนะคะ ตรงพื้นก็จะมีมดนะคะเพื่อนๆ ลองเอามาปลูกดูนะคะ ไม่รู้จะรอดไหม เพราะว่าปิงก็เป็นมือใหม่นะคะ ในการ จัดตู้ปลาในห้องนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาถ้าหลายๆคนติดตามก็จะเห็นว่าปิงเลี้ยงปลาส่วนใหญ่จะเลี้ยงข้างนอกนะคะ เป็นบ่อปลาหางนกยูงปลาสอดหน้าบ้านนะคะ ถ้าทุกคนได้ติดตามกัน แบคทีเรียปิงก็จะใช้ตัวนี้นะคะ ลองสั่งมาใช้ดูก่อนนะคะ เพื่อนๆไม่รู้ว่าจะดีไหมก็ ใช้เองนะคะ ไม่มีสปอนเซอร์นะคะ ก็ลองใช้ดูก่อนนะคะ ถ้าดีก็จะสั่งขวดใหญ่มาใช้นะคะเพื่อนๆ หินที่ปิงใช้ก็จะมี หินที่ไปเก็บมาเองจากธรรมชาตินะคะเพื่อนๆ เป็นหินที่ เขาดูดทรายขึ้นมาแล้วจะติดมากับพวกกรวดแม่น้ำนะคะ เราก็จะไปเก็บมาเป็นก้อนใหญ่ๆแบบมีสีน้ำตาลนะคะเพื่อนๆ หินรองก้นตู้ก็จะเป็นหินเม็ดสีดำละเอียดเล็กๆนะคะ นี่ค่ะ น้ำที่ปิงใช้ก็จะเป็นน้ำฝนนะคะเพื่อนๆ รองไว้นะคะ เวลาฝนตก นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ ก็ไม้น้ำบางทีก็ถ้าน้องอยู่รอดก็จะเลี้ยงต่อนะคะ แต่ถ้าน้องไม่รอดก็เอาออกแล้วก็ จะจัดเลเยอท์ใหม่นะคะ แต่เรื่องปลาก็ยังคิดไม่ออกว่าจะเลี้ยงปลาอะไรนะคะเพื่อนๆ แนะนำกันมาได้นะคะ ตู้ขนาด 16 นิ้วนะคะ เลี้ยงกี่ตัวดีนะคะ แนะนำกันมาได้นะคะ ปิงก็เป็นมือใหม่ค่ะเพื่อนๆ พร้อมรับคำติชมนะคะ มีอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้นะคะ พูดคุยกันได้ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าปิงจะมาอัปเดตให้ดูอีกนะคะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ปิดไฟกลางคืนก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ